สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กับข้าว กับข้าวจากกับข้าว วันนี้ กับข้าวของเรามีอะไรรู้ไหม <laughs> ซุปเปอร์ตีน <laughs> ซุปเปอร์ตีนไก่นะจ๊ะทุกท่าน อร่อยอร่อย เผ็ดเผ็ดนะครับผม มีหอมแดงนะหอมผักชี พริกมะนาว นะครับผมแล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกท้อลูกใหญ่ทุกท่าน อร่อยแน่นอนทุกท่าน สูตรนี้ ซุปเปอร์ตีนไก่นะจ๊ะ จะพูดตีนไก่เลยก็ไม่ได้ต้องเรียกซุปเปอร์ นะครับผมวันนี้ กับข้าวตะนงนะครับผมกินยำซุปเปอร์ตีนไก่นะจ๊ะ ทุกท่าน นะครับผม ฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอยาก จะยำซุปเปอร์ก็ ไปซื้อ ไปถามว่าตีนไก่พี่น้อง แล้วก็เอามาเนาะเริ่มต้นด้วยนะครับผมมีอะไรบ้างเนาะน้ำกระเทียมดองนะครับผม แล้วก็เส้นเนาะเอามาลวกนะครับผม เสร็จแล้วก็ไอ้ พริกพี่น้องเราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม หอมแดงนะครับทุกท่านหอมแดงนะครับผม อย่าลืมนะครับผมหอมแดงก็เป็นตัวชี้ให้หอม มะนาว พริก หอมแดงเนาะทุกท่านหอมผักชีนะครับผม เนาะทุกท่านอร่อยอย่างแน่นอนทุกท่าน ยังไงก็อย่าลืมนะถ้าคิดจะทำกินเอง ทำให้อร่อยๆเนาะ นะครับผมก็แบ่งปันกันทุกท่าน วันนี้นงดอนเมืองก็เตรียมเอามากินแล้ว นะครับผม ตอนหลังๆก็ได้เห็นแล้ว กินแต่ไม่ได้โชว์ <laughs> นะครับ ขาดเปรี้ยวหน่อยเราก็บีบมะนาวเข้าไปทุกท่านขาดเค็มเราก็ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสนะครับผมอย่าลืมนะชูรสนะ ใครทำกับข้าวไม่ใส่ชูรสนี่ผมจะไม่กินด้วย <laughs> บางคนก็บอกว่า เขาไม่เคยกินชูรสเขากินบ้านเขาไม่เคยกินชูรสเลย แต่เวลาเขาไปกินร้านอื่นกินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวผัด ไปเที่ยวไปอะไรนะเอ๊ะทำไมเขาทำยังไงอร่อยจัง <laughs> นะครับ ไม่ได้รู้เลยตัวเองไม่ได้กินชูรส เวลาไปกินบ้านอื่นบอกว่าอร่อย <laughs> นะครับผม เป็นซะอย่างนั้น ทุกท่าน ก็อย่าลืมพี่น้อง ผงนัวก็คือชูรสของเรา อย่าลืมนะ เป็นตัวสำคัญเลยทุกท่าน นี่ส้นตีนพี่น้อง เพิ่มอีกหน่อย กลัวมันไม่พอกิน ทุกท่าน
ไม่ค่อยแดงเลย จับมะเขือเทศใส่
ขยำ ขยำเข้าไป ขยำเข้าไปเนาะ เพิ่ม บางทีเราเพิ่มนิด เราก็เติมเพิ่มอีกหน่อยเนาะ ถ้าจะกินใหม่ๆ แบบสดๆ เราก็อย่าเพิ่งไปผสมหมดเลย พอเวลาเรากินเราก็มายำ เราก็มาคลุกเอา มันถึงจะอร่อยนะ อีหลีพี่น้อง
กินแล้ว
ลองทำดูก็แล้วกันเนาะ
ข้าว
เรายำทีเดียวเลย ไม่ใช่งาน
ยำ
กฐินผ้าป่า
ยำ
ไม่ใช่โรงทาน
เนาะ
เราทำกินเอง เราอยากกินเท่าไหร่เนาะ เราก็เอามายำกินแบบสดๆ ร้อนๆ นะ อร่อยอย่างแน่นอนนะครับผม
ครับ
ยำซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและขอบคุณ FC ทุกท่าน และทีมงาน YouTube ด้วยกัน ก็ให้กำลังใจนะครับ หากว่าชมคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนงดอนเมืองชาแนล บุญหลงมาแล้วด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม
นี่
ทุกกำลังใจที่ยังให้
ผัดผักกาดใส่ไข่
กำลังใจ
กาดขาว
มาตลอด และก็ยังให้
นี่ยำตีนไก่
กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดกับนงดอนเมืองชาแนลกับบุญหลงมาแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณให้ผู้ใหญ่ใจดีและเพื่อนๆ YouTube ด้วยกันจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บและไม่จน สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย